เอาละสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาต่อเนื่องกันรัวๆนะครับกับ Uncharted สองนะครับโคลอี้น่าจะอยู่ด้านหน้าสุดของขบวนแล้วเราก็จะไปช่วยเธอกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากความเดิมตอนที่แล้วเราพยายามพานักข่าวสองคนซึ่งก็คือหนึ่งอดีตเมียเอลิน่าแล้วสองก็คือ
Let's have Chloe the front car.
สองก็คือเอ่อ ที่ชื่ออะไรนะเจฟเจฟเพื่อนของเอลิน่านะฮะซึ่งโดนยิงตายไปแล้วเรียบร้อยนะช่วยไม่ได้แล้วโคลอี้ก็ถูกสอบสวนว่าตกลงเนี่ยทำงานกับเนทหรือเปล่านะครับเราก็เลยต้องพยายามไปช่วยเพราะว่าไอ้ลาซาเรวิกเนี่ย คน เชื้อสายรัสเซียบ้าคลั่ง กำลังอาจจะเค้นความลับจากเธอแล้วเขาก็กำลังมุ่งหน้าไปที่แชงกรีล่าแล้วแชงกรีล่าอ่าไอชัมบาล่าเนี่ยแหละฮะนะเพราะนั้นเราต้องจัดการไปชิงตัวหญิงของเราคืนมาก่อน นะ มีปืนไหมเย้เฮ้ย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  ดากูนอฟไม่ใช่อุ้ยเรียกว่าดากูนอฟทีเลย อ๋อลืมบอกไปสวัสดีครับผมช่องเกมเมอร์ติดเมียนะฮะแค่นั้นแหละ นี่แน่ไอ้ เอ้าขอบคุณที่แถมปืนให้อู้ เอ็ม สี่ เฮ้ย เอ เค ออกรวมไปแล้วเก็บไม่ทัน เอ็ม สี่ กับ เอ โอ้โหเยอะเยอะไหม อ่า จะ stealth ได้ไหม อู้ป่าไผ่ สวยนะเนี่ย นี่อยู่ในเนปาลนะฮะ stealth ได้ไหม stealth stealth ไม่ stealth เลยเว้ยเฮ้ย คนไกลคนไกลย่อมไม่สำคัญทิ้งทิ้งขว้างก่อนได้เอาคนต่อมาคนกลางคนกลางก็ไม่สำคัญ คือปึ๊บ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 เรียบร้อยหนึ่งหัว ยายา แขนโผล่
Sorry, boys, just needed to punch your tickets.
โทษทีโทษทีกำลังรีบไปตอกตั๋วอยู่นะเดี๋ยวเขาไล่เราลง ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะฮะโดดเอ้ยอย่างง่ายๆอย่างง่ายๆครับคุณผู้ชมโอ้ pistol พิสผมชอบปืนนี้นะแต่ระยะมันสั้นนะไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็ชอบแต่มัน ไม่เอาดีกว่าเอ้ยอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบเอ้ย หนึ่งเออเอ้ไอ้นี่เนี่ยโคกเอ้ย อย่ามาหือกับพี่ฝีมือการยิงอ่ะไม่เท่าไหร่แต่ฝีมือการเตะต่อยนั่นไซ
Damn it, it's locked.
ไม่มีอะไรขวางได้อะไรก็อะ ยกเว้นประตู บ้าจริงเลย
I gotta find another way forward.
ถีบได้ทุกคนยกเว้นประตูนี่แหละ เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น ลงไม่เห็นก็ลงสิไม่เห็นก็ลงเอ๊ะ ของงกก่อนของงกก่อน แวบ แวบหนึ่งอื้อชูชิงสองอื้อชิงสาม แล้วก็เข้าปุ๊บ สวัสดีเอ้ย หลบมาเดี๋ยวเพื่อนเห็น มันเห็นว่ะเห็นก็เห็นอ่ะ หงายไปหงายไปขาหัวแขนโอ้ สบายยิงด้านซ้ายได้เอ้ย ยิงด้านซ้ายไม่ตกกาไม่ตก นี่นี่ เอ็ม สี่ นะเว้ย เอ็ม สี่ นะเว้ย โอ้สบายว่าข้างหน้ามันน่าจะรู้ตัวแล้วแหละครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย ผมจะไม่พยายามกระโตกกระตากนะ หรือเปล่าวะเอ้ย
That'll come in handy.
อันนี้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ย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 
I'm not getting through that way.
ไปทางนั้นไม่น่ารอดโอ้ยเฮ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 ้ยมอบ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 อ้าวติดอะไรวะ เล่นใหม่เลย ไม่มีใครเห็นเอ้ย เห็นไหมไม่เห็น ผมคิดแล้วว่า มีวิธีเดียวเท่านั้น รอรถไฟตรงรอของตรงตรงปุ๊บก็ ฟุ๊บ เชี่ยแล้ว มันก็ยังได้อยู่นะแค่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืมโดนเศษระเบิดไปหน่อย ตายยังสองคน แหม stealth ไม่ได้ก็ไม่ต้อง stealth มีคนยังอยู่ไหม โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีน้ำแดงกระเด็นอุ้ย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  อืมไปทางอื่นก็ได้วะ ครับ ครับออกนอกแล้ว ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกไม่ได้เหรอออกสิเออ นั่นแหละ ตะกะเดิมขึ้นบนรถไฟ หลังคาช่วยท่านได้ อย่าอย่าข้างบนนี้เขาจองแล้วซื้อตั๋วมา อย่าซื้อตั๋วมา ไปสิเอ้ยเอ้ย โย่โดดก่อนทำที่หลังไป โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย โอ้ยไม่เอานะไม่เอานะเอ อ
I'm not getting through that way.
โอ้ระเบิดล่วงไป รอดไหม
Cut me to pieces.
อ้า ได้ปะวะ ได้ได้ได้ค่อยชั่วครับผม ไปต่อโอ้ยถ่านหินเฮ้ยอุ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 ้ยไล่หลังไล่หลังมาไล่หลังมานี่
Someone will be along to take your drink order.
อืม โอ้ ก็ว่าอะไรน้องแนงน้องแนง โอ้น้องแหน่งน้องแหน่งเนี่ยมา
Whoa!
วู้เมื่อกี้โดนไปแล้ว ทำสเตี้ยเฮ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 ้ยเชี่ย ไปแล้วไปแล้วสบาย เรียบร้อยสบายอะโธ่
Heads up!
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยทันทันทันอุ้ยอู้อู้ โอ้ อ้าว รถไฟทับ โดดให้หน่อย อะไรวะแค่ปลดลงเนี่ยไม่ข้างล่างมีอะไรรองเหรอ โอ้วิวสวยแฮะ ชิบหายแล้วแวว ข้างหน้าทำไมวะเฮ้ยไม่ไม่ทันไม่ทันแวบเฮ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นสิไม่ลงข้างหน้าทำไมลงข้างๆก็ได้ไม่น่าโง่เลย เอ้ยลงอุ้ย อุ้ยรอดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย
Night, boys!
ไปต่อไปต่อทันไหมทันเหอะทันทันเฮ้ยเฮ้ยชีวิตอยู่กับความเสี่ยง เอ้ยแทง
Tank?
รถ แทง
What the hell do they need a tank for?
มันจะเอารถถังไปทำแมวอะไรวะเนี่ย โอ้มีป้ายข้างอีก จะติดป้ายไว้ข้างๆทำไมเยอะแยะอือหือ รู้แล้ว สเต็ปนี้รู้แล้ว มีสองข้างเลยเว้ย ฮะโดดขึ้นครับแล้วก็ไปต่อครับหรืออย่าเอาก้นไปไถนะกางเกงยีนขาดนะ ชิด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  อ่ะโอ้โหหลังนี่สินะมีอะไรในกอไผ่เนี่ย ไปต่อครับไปต่อครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเน็ตเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็โดดเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคเฮ้ย เฮ้เฮ้แม่งเยอะด้วยเอาไงดีวะ โผล่หน้ามาแน่จริงอ่ะ ไม่โผล่มาอีกเว้ย
Search the area!
ไม่ต้อง search เจอแล้วก็บอกกัน say hello กันอ่ะผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมา ไม่ผุดขึ้นมาไปเองก็ได้อ่ะเฮ้ยนั่นมันระโอ้โห ดีมากไอ้พวกเครื่องไม่แม่น
Oh, how's that taste?
เอ้ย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  นี่รอรถไฟมันไหลเข้าร่อง ไปต่อนะ ไม่มีอะไรใช่ไหมข้างบน เฮ้ยเฮ้ยขอปืนหน่อยนะ ขอบคุณ อ้าวอุ้ยเว้ยโอ้โหสังกะสีบาท สังกะสีบาท
Oh, shit, what's that noise?
โอ้โหเสียงอะไรโอ้ย
No way!
ไม่เอานะเครื่องนี้อีกแล้วเหรอ โอ้มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
I gotta get off this thing.
ต้องยิงไอ้ตรงนั้นทิ้งให้ได้เนี่ย เอ้า โอ้โหมันไม่สนเลยเหรอแล้วรถถังล่ะเฮ้ยของมันก็อุ้ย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  ชิบหายละ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวยิงไม่ได้ ได้ได้ได้ ชาร์จปืนสิชาร์จสิแน่จริงชาร์จเลยมาชาร์จเลยไปก็ได้วะเฮ้ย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  ไปยาวแล้วอุ้ยอุ้ย ไม่มีปืนอีกอืมบลายบลายบลายชุดบลายชุดสาดมันต้องโดนสักคนแล้ววะเออโดนไปสองด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืมอืม อืม ใครอีก อืม
Oh no, I don't like that noise!
ไม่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 ชอบเสียงนี้เลย นี่มันเสียงปืนโรตารี่ ชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยผิดปืนผิดปืนผิดปืนเอาคืนก่อน โอ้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 ข้างบนก็มัว อุ้ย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  เลาะซ้ายก็ได้วะมันติดไหลเขาใช่ไหมใช่ ดีกว่าเยอะ
Oh, I'm so over.
อืมเบื่อจะตายชักอยู่แล้วไอเนี่ย
Give it a rest already!
ไอ้ขอพักหน่อยได้ไหม ขอพักหน่อยได้ไหมเชี่ยแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ เอาวะ บลายไฟยิงไม่ได้ มีปืนอะไรเก็บหมดแล้วตอนนี้ หัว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  สวยละสิบสองนัดสิบสองนัดเออสักคนเออสักอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหหมด หมดทุกอย่าง อ๋อไปตอนนี้มีอะไรก็เอาหมดเลยวะเฮ้ยขอปืนขออีกเอ้ขอบคุณ อ่ะเออเออ ในความเป็นจริงอ่ะ ยิงขนาดเนี้ยเหล็กพรุนแล้วนะนี่มาสองได้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงนี้มันไม่ใช่ โอ้โห หาเรื่องเกินไปแล้ว โอ้ เอ้ยบ้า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 ชิบบ้าชิบอะไรอย่างงี้ ไป หนึ่ง อาร์ พี จี ของดีนะที่ท่านโอ้โหเว้ย
I gotta get out of here.
ต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเลยเนี่ย แล้วเราจะออกยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ว่าต้องใช้ปืน ปืนอะไรอาก้าก็ได้ เอ เค เอ้ย เอ็ม สี่ ดีกว่าเอ้ยเอ้ย เอ เค ดีกว่าเอาศูนย์เยอะกว่าครับ ไปไปแล้วไปแล้วยาวแล้ว เฮ้ยเอ้ยชิดลมเหรอ ใครช่วยยิงวะ เมื่อกี้ใครช่วยยิงเปล่าผมมองไม่ทันมัวแต่รถโอ้โห เฮ้ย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 ขาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ย โอ้กูมากับดวงโว้ย
Thank God for tunnels.
โอ้ย โอ้ เข้าอุโมงค์ลมไม่อุโมงค์เฉยๆเออ ไปต่อเลยแล้วกันพารถไฟอ่ะไปต่อเลย โอ้โห ตามหาเลยจ้า ตามหากันอย่างนี้เหรอ ไม่มีอะไรมาขวางทางซ้ายอะ ฮะ เอ้ยปืนเยอะ มันอยู่นั่น หนึ่งนัดอยู่อุ้ยข้อเข่า ไม่รู้ อ้าวมีคนเหรอ อะไรมามีคนตรงนั้นก็ไม่บอกกันดีๆสักคำ ยิงทิ้งกับต้นเลยเดี๋ยวมัน อ๋อหอ ได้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 อยากได้ได้เดี๋ยวจัดให้ จัดให้เล่นซะเสียหน้า เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเนี่ยเรื่องหมัดมวยก็เคยแพ้ใคร ถึงแม้ต้องต่อยสองเอ้ยได้อยู่โอ้ แน่จริงอย่าเอาหมัดมวยมาเสริมกับปืนดิวะ ไม่ให้ใครรู้ ไม่ให้ใครรู้ กูดึงละ เป็นสายเหนียวลัง ย่อถือว่าตาย ยืนถือว่าไม่รอด เออเห็นไหม บอกแล้วไม่เชื่อเอ้ย ทำไมให้เยอะจัง มันต้องมีบางอย่างผิดปกติบอกได้เลยครับ เฮ้ย โอ้โหอย่างไกลเลยพระผ่าสิอ่ะได้ได้หนึ่ง สองโอ้ยเมื่อกี้เล็งคนซ้ายไปโดนคนกลาง เฮ้ยใช้สมาธิขึ้น เล็งยิง ยิงแบบโนสโคป เมื่อกี้หายไปคนหนึ่งนะผมว่า เสียงมันเหมือนอยู่แถวข้างล่างครับ ไม่ใช่มาอ้อมหลังนะเว้ยโอ้ยไม่อ้อมหลังก็ นี่ เฮ้ยมีละจะมีไฟทำไมวะตรงนี้เนี่ยฮะ เฮ้ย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 ลงก่อน โอ้ โดนอะไรตายเนี่ยโดนยิงเหรอ เยอะไปโอ๊ยนี่หัวโขกหัวโขก ปล่อยหมอบเออ เออ โอ้โหเล็งไม่ทันเว้ย โอ้ยอืมถีบ มอบ ชาร์จ เอ้ย โดนไหมสักนัดสักนัดน่ะไม่โดนอีกเว้ย อ่ะ หนึ่งนัดอยู่ สองนัดอยู่ รอบโชคดีเฮ้ยหลบได้ว่ะ หลายรอบหลายรอบ สงสัยเล่นปลานี้ไม่พอ ครับ มันอยู่บนนี้ใช่ไหม ระเบิดไม่มี พี่ใช้ shotgun ก็ได้ shotgun เล็ก เยี่ยวเยี่ยว รถจี๊ปจ้า มีใครอยู่ข้างหลังป่ะ โอ้อื้อเลยเว้ย ได้ได้อื้ออื้อเลย เฮ้ย คิดถึงแล้วเหรอ ขอกอดทีหนึ่ง ไมโครอูซี่เหรอ อืม ดากูนอฟ อืม เปลี่ยนไปนี่ เอ เค แล้วกัน เอาเฮ้ยเอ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 ฟเอฟเอฟ ชาเสยเข้าให้
Sweet.
สวิต ของดี หวานแมวแล้วคราวนี้ เฮ้ย เฮ้ย ระบบเดิมแน่นอนที่สุด เปาะกระเทาะ เอ้ยได้เวลาไปช่วยหญิง มุมกล้องไม่หันให้ด้วยเว้ย ไม่มีไม่มี ไหน เอ เค ไม่เอา เอคง เอ เค อะไรไร้สาระ เอ็ม สี่ ดีกว่า เฮ้ยอันนี้ไม่ไร้สาระอุ้ย แหวนเหรอ
Damn it.
บ้าจริงเลยแพ้ประตูอีกแล้ว
Find another way.
หน้าต่างหน้าต่างอยู่ไหน ทางนี้ป่ะ ออกได้ไหม มุดไปทางนู้นขึ้นบนก็ได้ อ้าวออกชั่วโมงแล้วเหรอ รถไฟมันยาวกี่ขบวนกันแน่เนี่ย โอ้โห
After him!
หามัน ทำไม ราศีรัศมีบอสมันจับยังไงไม่รู้ฮะ อ่าฮะ
Here they come.
โอ้ยยังไม่ทันเข้า cutscene จบ cutscene ยิงกันแล้วเหรอเฮ้ย ยิงก่อนได้เปรียบยิงก่อน bye bye กูลงละ เปิดประตูดีไม่เปิดประตูให้ด้วย ไปเองก็ได้วะ ครับ อ่ะ ระยะไกลเฮ้ยลงก่อนลงก่อน เอ้า นี่คือตายเพราะถูกยิงหรือตายเพราะรถไฟทับช่วยบอกที มันมาตรงนี้อ่าเอาขาห้อยโผล่เอาขาห้อยโผล่ไปตรงนู้นอีกอุตส่าห์วิ่งไปหาแล้วมันจะไปตรงนี้อีกอ่ะโอ้โหข้างล่างเว้ย ข้างล่างเว้ย ขอบก่อนได้นี่นี่เอ้ยเอ้ย หมอบแล้วก็บลายไฟ ยิงมั่วเอ้ยได้ผลเด้อ โอ้โห ไอตัวนี้มันชุดแน่นนี่หว่า เอาซิแน่นขนาดไหนก็ไม่พ้น เฮ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไปละกู เกือบไปละกู เอ้ยอย่างนี้แหละดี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 เติมเติมเติมของอย่างของขาดของขาดดันเฮ้ยเนี่ย ยิงกันหน้าด้านๆอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องไปปีนข้างบนให้เสียเวลาหรอกเออ อย่างนั้นแหละ บอกว่าข้างบนน่ะเสียเวลาเออ อยู่ข้างล่างก็ดีแล้ว จับให้ได้ ไม่สะทกสะท้านก็ก็ก็ไม่เป็นไรด้วยอะไรวะ ผมจะ เอานั่นศพนี่หว่าปะโถ สวยละ โอ้ ปราณีตเดี๋ยวมันจะไม่ไม่ต้องตัดนี่โอ้โห เอาวะ ชึบ รอรถไฟเอียงมาเอียงเอียงเอียงโอ้โหเอียงยาวเลยเว้ย ยาวเฮ้ยมาละคืนละคืนละคืนคืนนี่แน่ นี่แน่ แม่ ตัวมันแน่นไม่ตายแล้วเนี่ยเออ เออ pistol pistol อ่ะ pistol ก็ pistol มา ฮึม เย้ยเย้ยเย้ย หัวเราะเหรอ นี่เต็มหน้าเลยเฮ้ย
This train goes forever.
รถไฟนี่มันจะไปถึงไหนกันเนี่ยฮะ ไปชาติหน้าหรือไง โอ้โห มึงเอาปืน minigun มาทำไม โอ้ยไม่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 ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้ mutant คนนั้น อ่า โอ้ไปปึ๊บหมอปั๊บเฮ้ย เออ เอาไงดีวะ เอาไงกับมันดี ไปได้ไหมไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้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 โห มันต้องมีรอบ cooldown ของมันนี่แหละรอบ cooldown เฮ้ยมอบแวบ เออดีนะเนี่ย โอ้โหยิง เจาะกันอย่างนี้เหรอฮะ ไม่เข้าอีกเว้ย เอาไงดี เฮ้ยนี่นี่ของดีมันต้องงี้ เฮ้ยฉลาดล้ำไหมจ๊ะ bye bye ตูดหมึก
Send in the gunship!
ส่งเครื่องบินมาคอปเตอร์เขาเรียก gunship
It's not you again!
ไม่แกอีกแล้วเหรอไม่เบื่อหรือไงวะ รอรอบ cooldown ปืน ไม่รอแล้วเว้ยกูวิ่งแล้ว
Hate helicopters!
เกลียดคอปเตอร์นั้นจัง เอ้ย โอ้โหโอ้ยกระจกแตก โอ้ยกระสุนมี
How the hell am I supposed to take on a hell?
แล้วไงเนี่ยอ๋อนี่ไงวิธีการเฮ้ยเฮ้ยพร้อมใช้ ไหม
Time to fight fire with fire!
อยากยิงใช่ไหมจัดให้เออ โย เอาสิ ปืนไม่มี cooldown เว้ย โอ้โหนั่นไงนั่นไง ยิงเลยเฮ้ไม่ดีใช่ไหมล่ะ โอ้ย อะไรวะโอ้ โอ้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 ไม่ไม่ดีไม่ดีแน่ไม่ดีแน่อยู่ไหน อยู่ไหนไปไหนวะโอ้ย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  เอาสิเอาเลยโยปืนย้อยย้อยโอ้ มันเป็นคนอื่นจริงๆด้วยวะเฮ้ยใครวะ ใครยิงมา ใครยิงมาเมื่อกี้ โอ้อีกแล้ว ต้องยิง missile ที่เข้ามานะครับ แล้วก็ ฆ่าเฮลิคอปเตอร์ซะแต่ missile ที่เข้ามาเนี่ยผมไม่เห็นว่าอ๋อเห็นแล้ว โอ้ อยู่นี่เหรอ ไอเราก็ไม่สังเกต ได้ นะ Hellfire เหรอ ไม่ใช่ Hellfire นี่หว่า เออเออ เออชอบใจใช่ไหมล่ะโดนยิงกับเขาบ้าง เอออย่างนี้แหละสุดยอดใครจะ เอ่อกูว่าแล้ว ต้นเรื่องใช่ไหม
Ride down, asshole!
ไม่ enjoy กับการวิ่งลงเขานะ
Tired of this guy!
กี่คนได้กี่คนไม่ได้เลยสักคนเว้ย ยิงเก็บเองก็ได้ เฮ้ย โอ้ยโถนึกว่าคอปเตอร์ได้เป็นคอปเตอร์หัวเขา เฮ้ยเหนื่อย เยอะจังเว้ย หนึ่งลุมหกสิบเนี่ย ไม่เอามอสนะไม่เอาเอา pistol แล้วเองสิโอ้โหเปลี่ยนยาวเลย อ่ะ ใครอีก
Well, we can't be too far ahead.
โอ้ยโคอี้คงไม่ได้อยู่ไกลไปกว่านี้นะ มันจะเยอะโอ้ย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  ไอ้นี่เหรอ นี่
I'll just go through you!
ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมฮะ ฮะ ไอ้บอส มาเลยบอสขนาดไหนก็ไม่ใช่กันกระสุนเว้ย นี่ เอ้ยต่อยนี่หน้าเอ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ขอหลังเอ้ยได้อยู่เอ้ย โอ้ยโอ้ย
Always get myself into this crap.
บอกก่อน นี่ยิงสุ่มยิงสัวยิงมั่วเลยกูเออเฮ้ยไม่มีบังเกอร์ก็โดนดิวะ เขาไม่มีบังเกอร์แต่ทางนี้มีและมีระเบิดด้วยเข้าใจ เอ๊ะ โอ้โหมันอึดจริง วู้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 ม้วนหน้าม้วนหน้าหมอบเอ้ย นี่แน่ต่อยต่อยต่อยเอ้ย หมอบเอ้ยหน้าเฮ้ยเฮ้ยมันไอ้นี่เข่าศอกหมัดนี่วะนี่หมัดนุ่นอีเจอศอกเข้าไปถวายแหวน โอ้เล่นสักกูเหนื่อยเชียว
This is mine, jerkweed.
ของรักของข้า เอาละ ได้ของรักแล้วเจ๊ก็เฮ้ยใจเย็นเออโอ้ อย่าบีบคอกัน ซับไตเติลไม่ออกซับออก เออ โอ้ โอ้
Save my ass again.
โอ้คุณช่วยผม อีกแล้วนะเนี่ย
You all right? Get off the train, Nate.
เป็นไรไหมออกไปจากรถไฟเนทพูดอะไร
Talking about?
เนี่ย
You have any idea what I've been through?
คุณไม่รู้หรอกว่าผมมาหาอะไรมาเพื่อมาช่วยคุณอ่ะ
I never asked for any of your bloody heroics.
ผมไม่ได้ต้องฉัน ไม่ต้องการให้คนมาช่วยนะ
Chloe, come on, we don't have time for this.
You're right.
ไม่เอาโคลอี้ไม่ เป็นไรใช่
So get off the train while you still can.
ออกไปจากรถไฟตอนที่มีเวลาได้ไหม
And leave you with them.
You made your choice.
แล้วปล่อยคุณอยู่ที่นี่เหรอ คุณตัดสินใจเลือกทางของ
What did you expect me to do?
I expected you to have my back.
คุณแล้วแล้วทำยัง ไงอ่ะ
I had your back!
How could you possibly with the other two on yours?
ฉัน
Well, good luck with Flynn.
แล้วไงล่ะ อยู่กับฟลินต์ขอให้โชค
Deserve each other.
ดีแล้วกันนะเฮ้ย
I can't...
No.
You just don't know when to quit, do you? What? No witty remark?
อืม เชี่
Nothing clever to say?
ย
Harry, don't. No!
แฮร์รี่อย่ายิง บ้าจริงเลย
Oh, no, you don't!
ไอ้ไอ้ไอ้ฟลินต์นี่แม่ง
Stop.
หยุด
Just let him go.
ปล่อยเขาไปเถอะโอ้ยเอาแล้วไง
Put him out of his misery!
ฆ่ามัน หือเอาแล้วไง เอาแล้วไง อ๋อ ต้นเรื่อง โอ้ยไอ้ฟลินต์มึงต้องไม่ตายดี ขอสาบานกับเก้าอี้สีแดงเลยมึงต้องไม่ตายดี อ้อบ้าจริง ขอ
Here goes nothing.
ให้รุ่งเรือง โอ้โอ้ยโลก อืม อืม chapter สิบห้าต้นเรื่องครับ ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอให้ผู้ชมนั้นมีความสุขกับการห้อยโหนของเน็ตซูเปอร์ฮีโร่ใช่ใช่ช่วยโคลอี้อ้าวต้องมาเล่นใหม่เหรอเนี่ยอ้าวโอเคงั้นขอตัดแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาปีนรถไฟกันสักพักหนึ่งแล้วกันนะฮะขอบคุณมากครับกับช่องเกมเมอร์ติดเมียขอกราบขอบคุณตรงนี้ครับสวัสดีครับ โอ้ยพูดผิดพูดถูกพูดมั่วหมดแล้วเนี่ย